โผชัดเจนนิ่งแล้วข่าวปล่อยอยู่ที่ทบครับ
ก็ เพราะ
ทบผู้บัญชาการทหารบกรอบนี้หลังจากบิ๊กต่อเกษียณไม่นิ่งแล้วผบทบอาจเปลี่ยนครับ ปัจจุบันนี่ เจริญชัยอินเทาเกษียณ
ก็ไอเตรียมเท่าไหร่ยี่สิบสามอ่ะ
ใช่
อ่า
เฉพาะตัวเนี่ย
นี่
คนที่ตัวเต็งตอนนี้เดิมทีตัวเต็งเสทบ
ครับ
พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ครับ
นี่เตรียมยี่สิบหกเหรอครับนี่
คนที่มาแทรกตอนนี้สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงกำลังเริ่มต้น
อันนี้ข่าวปล่อยอยู่นะ
จะเป็นพลเอกธลาพงศ์มาลาคำครับ
เออ โอ้นี่
โอ้ถ้าเป็นแบบนี้นะ
ครับ
ยุ่งเลยสองคนนี้เป็นคู่ชก
ครับ
มาสองรอบครับรอบนี้จะเป็นรอบที่สามครับ
ครับ
สนั่นลั่นทุ่งไปหมดเลย
ถามว่าข่าวปล่อยออกมาตอนนี้
อ่า
เป็นไปได้สูงไหม
เป็นไปได้สูงเพราะอะไร
<laughs> นี่
สายนี้
เออ
ธราพงศ์มาลาคำ
เออ
สายบูรพาพยัคฆ์พี่น้องท้องเดียวสามปอครับเอาคราวนี้อีกคนตัวเต็งตอนนี้ที่แซงโค้งมารอบที่แล้ว
โอ้โห นี่ไง
พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์
ครับ
รอบที่แล้วเข้าวินมาเพราะนี่
เออ
ณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้กับบิ๊กแดงอภิรัชต์คงสมพงษ์วางแผนไว้เดินพลึบเลย
ครับ อ๋อมีสายนี้ สายนี้นะ
เชื่อหรือไม่นานๆทีแม่ทัพน้อยที่หนึ่งจะหลุดโผไปเป็นแม่ทัพภาคที่หนึ่ง
ครับ
แต่น้อยมากที่รองแม่ทัพภาคที่หนึ่งที่เป็นชนชั้นชั้นอัตราชั้นยศต่ำกว่าคือพลตรีเนี่ย
ครับ
จะแซงพลโทขึ้นเป็นแม่ทัพภาคที่หนึ่ง
น้อยนะ
ยกแรกนะพี่วี
เออ
ลบกันยกแรกคู่นี้ ยกแรกฟ้าผ่าที่กองทัพภาคหนึ่งเลย
<laughs> ครับ
มันมีการตอนนั้นบิ๊กโต
อ่าอ่า
สุขสันต์หนองบัวล่างเป็นแม่ทัพภาคหนึ่ง
ครับ เตรียมยี่สิบสอง
ขึ้นมาเป็นผู้ช่วยผบทบ
ใช่
เสนอแต่งตั้งบิ๊กปูพลตรีพนาแคล้วปลอดทุกข์รองแม่ทัพภาคที่หนึ่ง
อ่า นี่ไงครับนี่ครับ เตรียมยี่สิบหก
ขึ้นเป็นแม่ทัพภาคที่หนึ่ง
ตอนนั้นใช่ไหม
แม่แม่ทัพน้อยที่หนึ่งอัตราพลโท
อืม
ตัวเต็งที่จะขึ้น ถูกโยกเข้า บกทบ
ครับ
ไปเป็นที่ปรึกษาพิเศษทบครับ
ที่ปรึกษาพิเศษตบตำแหน่งลอยเหรอ
ใช่
ลอยลอยใช่ไหม
ลอยเลย
ซึ่งต้องบอกว่ายกแรกเนี่ยบิ๊กปูเนี่ย
ชนะ
มามาชนะ
และมีการตั้งบิ๊กลุง
เออ
ชิษณุพงศ์ไอ้นี่มือดี
ครับ
ขึ้นมาเป็นแม่ทัพน้อยที่หนึ่ง
ที่หนึ่งอ๋อนี่ยกแรกบิ๊กหนุ่ย
ยกแรกบิ๊กหนุ่ยแพ้
บิ๊กหนุ่ยแพ้บิ๊กปูชนะ
บิ๊กปู ยกที่สอง
<laughs> ยกที่สอง
ก่อนลุงตู่จะไป
ครับ
คืนความยุติธรรมให้กับบิ๊กหนุ่ย
อ่าตอนนั้นตอนนั้น
แต่งตั้งโผโยกย้ายพลึบรอบนี้
อ่าบิ๊กหนุ่ยนี่บิ๊กหนุ่ยอยู่นี่
บิ๊กต่อเจริญชัยขึ้นผบทบ
อ๋อบิ๊กปูนี่บิ๊กปู
อ่าสุขสันต์จากผู้ช่วยขึ้นเป็นรองผู้บัญชาการทหารบก
ครับ
ตั้งธราพงษ์มาราคำ
นี่ไง
จากที่ปรึกษาทบตำแหน่งลอยขึ้นมาเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก
นี่ถือว่าคืนความเป็นธรรม
คืนความยุติธรรมเลยหลุดกระแสหลักเลย
อ่า ครับ
และตั้งพนาแคล้วปลอดทุกข์จากแม่ทัพภาคหนึ่งมาเป็นเสนาธิการทหารบก
พนา เออ
และตั้งแม่ทัพน้อยที่หนึ่งเมื่อกี้เนี่ย
นี่
ชิษณุพงษ์รอดสิริเป็นแม่ทัพภาคที่หนึ่ง
อ่า
รอบที่แล้วคืนความยุติธรรม
ครับ
รอบนี้ยกสาม อี แอ อี แอ เป็นคู่ชิงกันสองคู่
นั่นแหละครับนี่แหละครับ
คู่นี้ครับ
คิด
พนาแคล้วปลอดทุกข์เสนาธิการทหารบก
กลับกับ
ธราพงษ์มาลคำผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก
ผู้ช่วย ไม่หลุดจากนี้ใช่ไหมผบ
ไม่หลุดจากนี้
ทบคนต่อไปไม่หลุดจากสองคนนี้ใช่ไหม
เอางี้นะ คู่นี้แหละสนุกที่สุด
ครับ
ไม่ใครก็ใคร ถ้าตั้งธราพงษ์มาลคำเป็นผบทบ
ครับ อ่า
อยู่ปีหกเก้า
โอ้โหนี่อันนี้เตรียมนี้เตรียมไหนเตรียมยี่สิบหกอ่ะ
และ แต่นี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 ่ยี่ยี่สิบสี่
แล้วยี่สิบสี่ยี่สิบสี่
อ่า
พนาเตรียมยี่สิบหก
ใช่นี่พนาเนี่ยถ้าเข้า ถ้าเข้าเป็นผบทบเมื่อไหร่ ธราพงษ์มลคำต้องหลุดจากบกทบยากมากครับที่จะให้เสนาธิการ มาเป็นผู้ช่วยผบทบ
ครับ
เป็นรองผบทบแล้วรอคิวเป็นผบทบ
โอ้นี่สองคนนี้แหละ
และก็น้อยมากที่เป็นคู่แข่งกันในบกทบหรือขึ้นเป็นผู้บัญชาการแล้วจะอยู่ต่อไป ยกเว้นคนเดียว เคยเกิดขึ้นในวนลูปนั้นก็คือ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ตอนนั้นสมัยนั้นนะ
เป็นแม่ทัพภาคที่หนึ่ง
ครับ
เข้ามาเสร็จปึ้งขึ้นเป็น ผู้ช่วย ขึ้นเป็นเสนาธิการทหารบก
นี่นี่
และ ขึ้นเป็นรองผู้บัญชาการทหารบก
ปีห้าสอง
และขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารบกเหตุเพราะพี่ใหญ่
เออ เออ
นี่อนุพงษ์เผ่าจินดาเนี่ย
ครับ
ดำรงตำแหน่งสามปี
ซึ่งเคสนี้หายากแล้วแบบนี้
รอบนี้แต่งตั้งผบทบไม่พอ
ครับ ครับ
เขาโฟกัสไปกระดานหกที่แม่ทัพภาคที่หนึ่งครับพี่วี
ก็คือแม่ทัพภาคหนึ่งคือเส้นทางสู่ผบทบเหมือนกันนะ
ถูกต้องคู่นี้จะเป็นคู่ชิงหลักอีกเช่นเดียวกันนั่นก็คือ
ใครกับใคร
ไก่
บิ๊กไก่
บิ๊กไก่วรยศเหลืองสุวรรณอันนี้เป็นมือดีเขาหนุนกัน
เตรียมยี่สิบห้าเหรอ
เตรียมยี่ห้า ตอนนี้เป็นรองแม่ทัพภาคที่หนึ่ง
อืม
ขณะที่อีกคนหนึ่ง อมฤตบุญสุยา
ครับ
อันนี้เป็นแม่ทัพน้อยที่หนึ่ง
อืมเตรียมยี่สิบเจ็ด
แม่ทัพน้อยยศพลโท รองแม่ทัพภาคที่หนึ่งยศพลตรี
ครับ
พลตรีจะแซงพลโทเหมือนกรณีบิ๊กปูพนาแซงหรือไม่
เออ
และคู่นี้ไม่ใครก็ใครจะไปชิงกันที่ไหน ชิงกันที่ผบทบ
ปีไหน
ในปีเจ็ดหนึ่งครับ
ปีเจ็ดหนึ่ง
เออคนที่จะแทรกมีคนเดียว
อ่า ครับ
เนี่ยบิ๊กตั้ง
ครับ
ธวัชชัยตั้งพิทักษ์กุล
เออ
อันนี้เป็นรองเสทบเดิมทีเป็นตัวเต็งผบทบเอ้ยตัวเต็งแม่ทัพภาคหนึ่ง
ปี อันนี้คือเส้นทางของปีเจ็ดหนึ่ง
ใช่
อันนี้วาดได้เห็นเลยนะเส้นทางวาดเห็นเลยนะ
ลากไปเจ็ดหนึ่ง
เมื่อกี้ผบทบไปแล้วนะใครเต็งแม่ทัพน้อยใครจะขึ้นอนาคตปีเจ็ดหนึ่งใครจะมาแข่งกัน